ต่อไปเชิญท่านปริญญาวงษ์เชิดฝันอภิปรายครับซึ่งท่าน ปริญญาได้ขออนุญาตใช้ PowerPoint ประกอบการอภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ 55 เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาผมปริญญาวงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา ครับ ผมขอร่วมสนับสนุนในส่วนเรื่องการแก้พรบนี้นะครับในประมวลกฎหมายอาญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพศนะครับสิ่งที่ผมเล็งเห็นและความสำคัญเลยครับก็ตามมาตรา 8 นะครับมาตรา 284/1 ผู้ใดคุกคามทางเพศต่อผู้อื่น ไล่มาจนถึงถ้าการกระทำความผิดมาตรานี้เป็นการกระทำความผิดแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้น จะยินยอมหรือไม่ก็ตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านประธานจำ keyword ตรงนี้ของผมไว้นะครับแล้วผมจะมาไล่ให้ฟังนะครับว่าสิ่งสำคัญในส่วนของผมสนใจในส่วนเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน ท่านประธานครับแล้วก็ฝากเรียนท่านรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะครับว่าปัญหาท่านมาดูภาพข่าวที่ผ่านมาพ่อรวบพ่อเลี้ยงกระทำชำเราเด็ก นะครับหรือว่ายืนดู น้าอา พี่เขยยืนดูหลานถูกกระทำย่ำยีหรือจะในสังคมต่างๆมากมายเลยครับ พ่อตายโดนชู้แม่ข่มขืนลุงข้างบ้านกระทำชำเรา ล่อลวงปัญหาในสังคมพวกนี้ครับท่านได้เห็นครับว่าเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับที่จะต้องโดนถูกกระทำ หลายๆเรื่องราวนะครับหรือว่าจะเป็นการไล่ล่าสี่ทรชนชำเราเด็กหญิงนะครับจับเด็ก14 ปีกระทำชำเราเพื่อนวัยเดียวกันอ้างไม่ได้บังคับ ท่านต้องเลยเห็นด้วยนะครับว่าบางครั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องนี้เองมันเริ่มจากอะไรครับการคุกคามจนถึงการกระทำชำเราสิ่งที่ท่านแก้ไขผมอยากให้สนใจในส่วนเรื่องเด็กในสังคมของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าในผู้ใหญ่เองจะไม่ได้ความสำคัญนะครับแต่ณปัจจุบันเองในสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยครับเราเจอปัญหาเรื่องพวกนี้เป็นจำนวนมากในหมู่เด็กในโรงเรียนเองปัญหากระทั่ง แม่ขายคลิปลูกพ่อขายคลิปหรือการใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือทำมาหากินทางเพศ อาจจะมีการค้าประเวณีแต่ในช่องทางออนไลน์เองต่างๆนะครับในยุคปัจจุบันเองเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างมากมายหรือจะเป็นครูทำอนาจารเด็ก ไม่ใช่เคสเดียวครับ105 ครั้ง มีครูหลายๆคนที่สันดานแย่ๆ ที่ไม่เคยสนใจอะไรเลยครับว่าเอาความตัณหาของตัวเองเข้ามา ไม่ใช่แค่ครูผู้ชายนะครับครูผู้หญิงก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไปหลอกเด็กผู้ชายเพื่อมีสัมพันธ์ กับทางครู หรือว่าตาพิการ ข่มขืนเด็กพิการก็ตามนะครับมากมายในสังคมที่เราเห็น อย่างมากมายนะครับซึ่งมันเกิดจากอะไรครับก็เกิด จากการใช้คำพูดสายตาเหมือนที่ท่านได้ แก้ไขในส่วนของข้อตามมาตราต่างๆผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยการกระทำชำเราการคุกคามทางเพศเองเนี่ยครับมีหลากหลายรูปแบบการใช้อุปกรณ์ต่างๆมากมายท่านเขียนก็ค่อนข้างจะควบคุมแล้วครับแต่เราต้องลองมาดูอย่างชัดเจนครับว่าหลังจากที่ครอบคลุมทุกๆอย่างแล้วบทลงโทษเป็นอย่างไร เพราะว่าสุดท้ายเองปัญหาเองที่เกิดขึ้นถ้าท่านเห็นตามภาพข่าวครับว่าการกระทำชำเราการข่มขืนต่างๆกฎหมายเรามีค่อนข้างจะร้ายแรงรุนแรงอยู่แล้วแต่การสื่อสารข้อมูลนี้ไปให้กับสังคมรับรู้เองเนี่ยครับ ซึ่งหลายๆคนยังไม่ทราบเลยครับว่าการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กอายุต่ำกว่า 17 ปีมีโทษอย่างไรบ้างต่ำกว่า 15 ปีมีโทษอย่างไรบ้างแยกแยะระหว่างเด็กและเยาวชนแยกแยะอย่างไรบ้างตามประมวลกฎหมายใช่ไหมครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยครับก็คงจะต้องเรียนกรรมาธิการครับว่าให้ส่งข้อมูลหรือว่าหลังจากที่กฎหมายพวกนี้ได้ออกมาแล้วครับว่าจะสื่อสารยังไงให้สังคมได้รับรู้และตระหนัก และบังคับใช้อย่างจริงจัง มีเรื่องหนึ่งครับผมเคยได้รับฟังจากน้องนักเรียนประชาชนในทางภาคเหนือเขานั่งรถตู้มาเนี่ยครับพอจะลงรถตู้มีตาแก่ๆคนหนึ่งตบก้นตีก้นไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจตำรวจบอกอ๋อเป็นเรื่องปกติเขาเอ็นดูหลานมันไม่เอ็นดูหรอกครับ เราจะไปบอกเลยครับว่าเราจะมองอย่างไรกับเขาแต่สิ่งนี้เองที่ทางสังคมไม่ได้ตระหนักอย่างแท้จริงท่านลองมาดูคำพูด ต่างๆที่เขาสื่อไปถึงการคุกคาม ห้องยังว่างไหม มีค่าเทอมยัง คืนละเท่าไหร่ หรือเท่านิ้วก้อยอันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงพูดกับผู้ชายมากกว่านะครับ อุ้ยน่ากินจังน้ำเดินแล้วจ้ะ ถามว่าถ้าเราไม่รู้คำพูดคำนี้เลยเราจะแยกความผิดการคุกคามอย่างไรบ้าง คงจะต้องมีการบทบัญญัติอย่างชัดเจนให้อีกครั้งหนึ่งครับว่าคำพูดที่ เป็นคำพูดที่ดูคุกคามทางเพศเนี่ยครับมันจะแยกแยะกันอย่างไรบ้างเพราะทุกอย่างเองผมยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งตัวอย่างครับอุ๊ยน่ากินจัง กินอะไรอะครับ อาจจะอยากกินข้าวด้วย ใช่ไหมครับไม่ได้หมายถึงทางเพศก็ได้ สิ่งนี้เองครับแต่สิ่งที่เขาเจอกันเจอปัญหาภายใน การทำให้รู้สึกว่าถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือทำให้รู้สึกว่าฉันเองไม่อยากจะเจอถูกคุกคามจริงๆเนี่ยครับสิ่งนี้เราจะไปแจ้งยังไงเราจะพูดคุยยังไง ท่านสามารถเอาคำพูดต่างๆพวกนี้เองเนี่ยครับสามารถเอามาบังคับใช้หรือว่ามันจะตีความอย่างไรบ้างตามตัวกฎหมายนะครับ สิ่งนี้ที่ผมบอกครับว่าทุกอย่างแล้วถ้าย้อนกลับไปคำที่ผมพูดตั้งแต่เกริ่นตั้งแต่ต้นนะครับว่าตามมาตรา 284/1 ผู้ใดคุกคามทางเพศต่อผู้อื่นการทำนั้นไม่เป็นความผิดฐานอนาจารต้องลงโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในวรรคหนึ่งถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำอย่างต่อเนื่องหรือซ้ำมากกว่า1ครั้งเป็นเหตุผู้อื่นไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ก็จะมีวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือว่าอีกวรรคหนึ่งคือถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งวรรคสองเป็นการกระทำในที่สาธารณะต่อธารกำนัน หรือในระบบคอมพิวเตอร์หรือประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ต้องลงโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าการกระทำความผิดนี้ เป็นการทำแก่เด็กอายุไม่เกิน15ปี จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามก็ต้องลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ในความผิดตามวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเป็นความผิดอันยอมความได้ ต้องกลับไปครับว่าจริงๆแล้วอันนี้ ในการที่ละเมิดกับทางเด็กอายุต่ำกว่า15ปี มันคือการละเมิดแบบนี้เท่ากับว่าเป็นความผิดอันยินยอมไม่ได้ใช่หรือไม่นะครับถ้าหากว่าในกระบวนการที่เราเขียนมาทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเด็กเองผมอยากให้ความสำคัญครับว่าถ้ามันไม่สามารถยินยอมได้อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเพราะเด็กเองตรรกะความรู้การถูกคุกคามด้วยทั้งคำพูดต่างๆจนสื่อไปถึงการถูกกระทำชำเราหลายๆคนถูกกระทำชำเราตั้งแต่เล็กตั้งแต่12จนอายุ20ปีกว่าจะเปิดเผยความจริงได้ท่านต้องให้ความสำคัญครับเพราะว่าเยาวชนคนไทยของเราเนี่ยครับ ต้องอยู่ อย่าง เห็นภาพข่าวแล้วเราเป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คงต้องฝากทางกรรมาธิการต่อไปครับว่าลองดูตัวเนื้อหาที่เกี่ยวกับเยาวชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับจนไปถึง ในตัวส่วนของเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่า18ปีว่าให้ท่านช่วยเล็งเห็นนะครับว่าเยาวชนเด็กและเยาวชนไม่ควรที่จะต้องถูกการกระทำทั้งทางด้านสายตาหรือทางออนไลน์ก็ตามนะครับในเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่าให้เพิ่งเขาได้รับรู้มากมายเลยครับว่าการถูกล่วงละเมิดต่างๆนานาแบบนี้เขาจะต้องถูกกระทำแต่เด็ก โตขึ้นมาเขามีตรรกะความคิดเขากล้าที่จะแจ้งเขากล้าที่จะพูดคุยท่านอาจจะหาวิธีเพื่อลงโทษให้กับกลุ่มคนที่ล่วงละเมิดหรือคุกคามอนาจารให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนให้มันหนักขึ้นขอบคุณมากครับ